คำเตือน คลิปนี้ทำไว้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับกับช่องตองสาม Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Cleocatra นะครับ อยู่กับสล็อตค่าย pp นะครับ Pragmatic Play นะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวจ่ายก่อนนะครับ ตัวไหนจ่ายแพงสุดก็จะเป็นแมวนะครับ ก็เกมแมวเนาะ ก็ต้องเป็นแมวอยู่แล้วนะครับ จ่ายแพงที่สุดนะครับ โอเค งั้นก็ซื้อฟรีไปเลยนะ หนึ่งพัน บาทครับผม เบ็ดสิบ บาทนะครับ อ่า วันนี้ก็มีทุนมาประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ ก็ทุนที่เล่นได้ตั้งแต่รอบก่อนๆนะฮะ ที่เราเล่น ที่เล่นไปนะครับ ก็ยังไม่ถอนนะครับ ก็เอาไว้เล่นก่อนนะครับ อ่ะ ขอลองซื้อฟรีดูนะครับว่าเกมนี้มันน่าเล่นน่าซื้อฟรีสปินหรือเปล่านะครับ เกมนี้ก็มีความคล้ายๆเท่ากับ คล้ายๆกับเกมกำนันนะครับ ของค่ายนี้นะครับ จะมีวายสุ่มลงมานะครับ แล้วก็จะเป็นวายแช่นะครับ ง่ายๆคือเราต้องลุ้นวายช่องที่ สอง สาม สี่ นะครับ หลังจากวายช่อง สอง สาม สี่ มาแล้วก็ต้องลุ้นตัวแพงที่สุดนะครับ มาช่องแรกนะครับถึงจะได้ ตอนนี้วายมาเต็มแล้วนะ แต่ว่ามาแค่ช่องสองครับ ช่องสี่นะครับ ยังขาดช่องที่สามนะครับ เออ ช่องที่สามมาครับ ตอนนี้เราก็บวกมาที่ สองร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ได้รางวัลซุปเปอร์มานะครับ มาลุ้นว่าจะได้เท่าไหร่นะ ผมดูไม่ทันนะครับว่าตัวไหนแตกบ้างนะครับ เอ้ย ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับผม ก็ตอนนี้ยังขาดทุนอยู่ประมาณ สองร้อย นะครับ ได้รางวัลไหม ผมคิดว่ามันแตกเยอะนะ แต่ว่ามันเป็นตัวถูกนะครับ เอ้ย มันมาแต่ว่าเราต้องลุ้นช่องแรกนะครับ ช่องแรกมาแล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับ ช่องที่ ช่องที่ห้านะครับ เป็นตัว ตัวเดียวกันนะครับ ที่ผมดูมาส่วนมากมันจะมา มันจะแตกไปถึงช่องที่สี่นะครับ ช่องที่ห้าไม่ถึงมันเลยได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด บาทนะครับ ก็ได้มาเพิ่มตอนนี้ก็มาอีกนะครับ แต่ยังไม่ถึงช่องสุดท้ายนะครับ มีกำไรแล้วนะ กำไร ห้าร้อยสอง บาทนะครับ ยัง ยังแตกไม่เยอะนะครับ ยังไม่ถึงช่องสุดท้าย ก็ตอนนี้เหลืออีกกี่รอบ ปล่อยให้เงินไหลก่อนเนาะหยุดแล้ว รอบสุดท้าย เออได้เคนะครับ รอบนี้น่าจะได้เยอะอ่าพอมาถึงรอบสุดท้ายอ่า มันมาตัวสุดท้ายพอดีนะครับเป็นช่องที่ห้านะครับ ได้รางวัลซูเปอร์มานะครับ มันอ่านว่าซูเปอร์หรือซัปเปอร์วะเนี่ย เออสี่ร้อยแปดสิบห้านะครับ หมดรอบพอดีนะครับก็ได้ มา สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะครับ ซื้อไป หนึ่งพัน ก็กำไร หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะครับโอเคนะถือว่าได้นะเกมนี้นะ Cleocatra นะครับเกมนี้ถ้าใครกำลังมองหาเกมซื้อฟรีก็ลองลองไปเล่นดูได้นะครับ อ่ะก็ วันนี้ก็ทำกำไรได้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะครับ เดี๋ยวมาลองซื้อย้ำอีกเกมเดิมนะฮะเดี๋ยววันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม